ฮักกันนี่แม่นที่อยู่ฟากฟ้าฟากป่าเขาเขียวก็ยังเที่ยวหากันดังเดียวเสมอกำ อันว่าสร้างกันนี่บ่เลียวแลตาต่อพี่น้องเอ้ยคือป่าไม้มาขังขอบฟ้ามาบัง ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทุกๆท่านครับ กับวันที่ยี่สิบ สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คือเก่าคือเดิมครับกับบรรยากาศเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับมาพ่อจ้าออกคือเก่าล่ะครับพี่น้องจ้าออกหวัดดีครับ
ครับผม
หวัดดีครับป้าดคือเด็กควายแม่มันมาคือปลาเป่าแต่จ้าออก
ครับผม
ซื้อหยังก่อนนี่
ที่ว่าไม่ฟังครับ
ซื้อว่าไม่คว้างเนาะป้าดสูงเท่าไหร่จ้าออกนี่
ครับผม
สูงร้อยสามสิบสามสามสิบสี่เนาะ
ครับ
ม่านแมันบ่จ้าออก
ครับผม
อยู่ในท้องนี่บ่แม่นสิสองโตบ่เรื่องใด
สองตัวครับ
ม่านท้องบักใหญ่ควายอ่างควายใหญ่ควายอีสานบ้านเฮานี่บ่
แม่ครับผม
สายบ้านๆควายโบราณนะพี่น้องเบิ่งเขาครับ ให้ลูกดีบ่
ดีครับ
ให้ลูกดีนะครับเด้อเอาพี่น้องครับบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับ
ถูกครับผม
เปิดราคาเลยนะครับเด้อเปิดราคาเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าพันเป็นบ่
ครับผม
แถมลูกในท้องอีก
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นห้านี่ต่อรองได้บ่จ้าออก
ได้ครับผม
เอาต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับ นมกับสี่หัวเนาะ
ครับ
นี่ครับ นมสี่หัวตัวอ่างตัวใหญ่ท้องสิลากดินแล้วเนาะจ้าออก
ครับผม
ย่างบ่ได้แล้วปล่อยเพิ่นซะให้เพิ่นเลี้ยมหญ้าเนาะแขวยาวๆอยู่เนาะ
ครับผม
แขวบ่กุดบ่เหียนเด้อพี่น้องเด้อแขวยังยาวๆอยู่ครับนี่ เป็นควายเราอีสานบ้านเฮานี่แหละครับเอาพี่น้องเพิ่นอยากได้เบอร์โทรเบอร์ใดจ้าออก
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับมีหลายโตเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เอาครับเปิดเบิดยกคอกเลยมื้อนี้ปีใหม่เนาะ ผู้ใดโทรมาก่อนได้ขายซื้อก่อนเนาะ นี่ครับเราอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าเขาพุ่นครับ เขาเล่เห็นบ่จ้าออก เอา มานี่แม่ลูกที่จ้าออก แม่ลูกนะครับบ้านนี้จะพาพี่น้องชมแม่ลูกจ้าออกครับ นี่ครับ นี่ติว่าหาหมื่นเก้า แม่ลูกแม่
ครับผม
แม่กระท่อง
ครับผม
แม่กระท่องแม่ร้อยสามสิบห้าเนาะ แม่ร้อยสามสิบห้าได้ครับปวด แม่ท้องจักเดือนหรอครับสี่เดือนแม่นบ่
นี่เลยครับ
สี่เดือนกว่าๆนะครับนี่นี่ครับเอา แม่ใหม่ๆ สดสดซิ่งซิ่ง
ครับผม
เนาะ นี่ครับหน้าเขาเปิดกว้างดี
ครับผม
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับผม
เปิดไว้ในราคา
ที่ปัญหาครับ
ห้าหมื่นเก้าเนาะ
ครับผมที่มันเก่าครับ
ห้าหมื่นเก้าผมห้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับรถแรกแจกแถมปีใหม่ ผู้ใดหางัวหาควายให้พ่อให้แม่เลี้ยงมันบ่จะออก
ครับผม
แม่ลูกนะครับลูกสาวเพิ่นแม่นบ่นั่น
แม่ครับ
ตัวแม่เนาะ
ครับผม
ถึกถึกตัวนี้จ้าออกซื้อสองได้สาม
ครับ
รับประกันท้อง
ครับผม
รับประกันท้องนะครับเด้อเอา จบลงไปครับแม่นี่ห้าหมื่นเก้าสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับผม
นี่ครับของจ้าออกครับเบอร์โทรกะ บอกไว้แล้วเนาะ เอาต่อไปแม่ใส่ใหญ่ๆเนาะ แม่ใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ แม่นี่ร้อยสี่ที่จ้าออก
แม่ครับ
ม่านเราไป
ไม่แล้วครับผม
ม่านแล้วเนาะเอาจูงเบิ่งกันนะจ้าออกนี่ แม่นี่ร้อยสี่สิบประกันไว้เนาะ บ่ขาดเด้อครับร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องแม่นี่พูดท้ายใหญ่กระดูกใหญ่ดีเนาะหางเพิ่นไปใส่จ้าออก
ใช่ครับ
ถือไฟเนาะ ถือไฟมือเล็กๆมือน้อยออกเบิดแล้วเด้อพี่น้องหางบัดนี้ แห้งหน่อยแห้งถือไฟเด้อครับนี่ครับน้ำจาออกครับร้อยสี่สิบบวกลบ นี่ครับประกันไว้ร้อยสี่
ครับ
ร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ ท้องจักเดือนละจ้าออก
สองครับ
เจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเป็นครับ
กับตัวใดก่อน ทับโต
สับตัวครับ
ทับโตเพชรเทียงยืนแม่นวะ
แม่ครับ
นี่ครับนี่ดูใหญ่ๆ นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้เนาะ
ครับผม
เล็บดี เล็บดีนมดีหน้าเขาดี
ดีครับ
เขาข้อเขานาดี
กระบอกอย่างนี้
นี่ครับเบื้องหน้าด้วยครับหน้าคือผู้จับบ่ครับนี่ อ้าวคือกันเนาะปากใหญ่ปากกว้างดีนะเอิกกว้างดีเนาะ
ดีครับ
อัตลักษณ์ก็มีนะครับกำไร ขาทั้งหลังนะครับนี่เรียบดีเรียบม่นดีนะครับเปิดไว้นั่นแหละค่ะแปดหมื่นห้า
ครับผม
แปดหมื่นห้าบ่ครับ
ครับผม
อ้าวปล่อยเพิ่นซะเพิ่นสิเลี่ยมหญ้าครับนี่เปิดไว้ในราคาแปดหมื่นห้าพันนะครับพุ่น นี่ครับ กล้วยใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ๆอ่างๆ สูงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบประกันไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ติดต่อมาได้เนาะจ้าออกเนาะ นี่ครับเร็วเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องวันนี้ นี่ครับฮ้อนแดดมันบ่จ้าออกฮ้อนแดดแม่นี่เดี๋ยวจ้าออกแม่ม่านบ่
เนี่ยครับ
แม่ม่านนะครับนี่ แม่ม่านทั้งข้างนี่ไปใส่เบิดไฟลวก
แม่ครับ
ไฟลวกขนเพิ่นนะครับพุ่น นี่ครับจ้าออกดังไฟให้กล้วยย่านตะยุ่งกัดกล้วยเพิ่นนะครับ ม่านจักเดือนเหรอจ้าออก เจ็ดเดือน
ครับผม
ม่านเจ็ดเดือนคือกันนะครับตัวนี้ม่านสาวเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบนี่นี่ครับนี่ กล้วยบ้านบ้านบ้านเฮาเนาะเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่จ้าออกสี่หมื่นห้า
ครับผม
สี่หมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ นี่ครับสวยๆงามๆผู้ใด อยากได้ไปเลี้ยง กล้วยสายบ้านบ้านบ้านเฮาเอาไปพัฒนาเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
โตดีเรียบดี
ครับ
ม่านสาว เอาพี่น้องอยากได้เบอร์โทรเบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับจะออกรอรับสายพี่รับสายน้องเนาะ
ครับ
บ่รับแต่ของคอเซ็นเตอร์เนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาท้ายกระดีมาจะออก ท้ายกระดีนมกระลงเหรอเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ครับนมลงจังหน่อยล่ะครับนี่เจ็ดเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
เอาจบลงไปครับแม่แรกครับ แม่สุดท้ายบ่โอ้แม่แม่เท่าไหร่นี่จะออกแม่แรกว่าสั้น
ได้ครับผม
แม่หนึ่งสองสามสี่นะครับตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ นี่ครับ ตัวที่ห้านะครับบานนี้ นี่ครับตัวที่ห้าครับ เอาของแล้วบาดนี้ ตัวที่หาของนะครับ <laughs> เอาปลดได้บ่เนาะบาดนี้ แจ้พี่เลยครับ เดี๋ยวแจ้ให้เพิ่นเพิ่นก่อนนะครับนี่ แม่นี่กับม่านบ่จ้าออก
แม่งครับผม
เอาเอาลงไปครับ เอาออกครับเอาออกเอาออกจากหัว นี่ครับเอา นั่นออกแล้วครับ นี่ครับ แม่นี่คือเง่าดีแจ้จ้าออก
ย่าครับผม
เง่ามาแม่นรถไฟท้องจักเดือนจ้าออกนี่
หัวครับ
หกเดือนเนาะ นี่ครับ ท้องหกเดือนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับผม
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นห้า
มีปัญหาครับ
เอามีตะคุ้ยถึกๆครับจ้าออกนี่ครับ สี่หมื่นห้าพันบ้านบ้านบ้านเฮาครับเนี่ยเนื้อเลยพี่น้องซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ครับผม
บ่รับประกันแต่ตัวผู้กับตัวแม่
ครับผม
อย่างอื่นรับประกันเบิดซื้อแนว
ครับ
นี่ครับตัวหนึ่งออกแล้วมันบ่
เอาละครับผม
ออกมาขึ้นตัวบักง่ายเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งแม่หนึ่งออกแล้วนะครับนี่ยัง ยัง
ยังไม่คุณ
หลายแม่อยู่นะครับว่าท่านออกครับมีแต่แม่ม่านนะครับนี่ครับเอา เรียบดีหางดี รับประกันทุกตำนี้
ครับผม
ว่าอยู่นี่รับประกันทุกตำนี้เนาะ
ครับผม
หางดกหางดอกขาทกขาถอน
ครับ
รับประกันมั่น
ครับผม
มั่นก็รับประกันเด้อพี่น้องเอาพี่น้องอยากได้ฝากเบอร์โทรเพิ่นไหมนะครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับขันอยากมาเบิ่งตัวจริงเบิ่งอยู่ไสก็ครับ
ตูดวงขวาโกสมสายวัฒข้ามครับ
บ้านหัวขวาโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องสารคามน้ำบ่ต้องเป็นว่าจะออก
ครับผม
นี่ครับเอา สวยๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้จังติดต่อมาเนาะจะออกเนาะ
ครับผม
สำหรับสุดท้ายท้ายคลิปจะออกมีหยังฝากบ่ครับ
ฝากติดตามกดดิ่งกดแค่กดตามใช่ครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ให้ทางช่อง MK ชาแนล ด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ผมกับจ่าออก ผมมีอย่างไรครับสุขีสุขขังมีสตังค์ใส่ทุกท่านทุกคู่ทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ผมก็จะออกก็กล่าวมาสวัสดีครับ
ครับ